สรุปยอดขายกระบะไตรมาสแรกปี หกแปด Mitsubishi Triton พังงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เอ็ม จี Extender ก็โหด ปีนี้มี อี วี เข้ามาด้วยใครอยู่ที่อันดับเท่าไรกันบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูยอดขายรถกระบะไตรมาสแรกปี หกแปด นะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าปีนี้น่าสนใจน่าดูเลยนะครับ เพราะว่า Mitsubishi Triton พุ่งกระฉูดขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรถกระบะ อี วี และก็ไฮบริดเข้ามาด้วยนะครับ ใครอยู่ที่อันดับเท่าไหร่กันบ้างไปดูกันนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดขายรวมก่อนนะครับ ไตรมาสแรกปี หกแปด นี้นะครับ ยอดขายรวมเนี่ยของกลุ่มรถกระบะนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยสิบสี่ คันนะครับต้องบอกว่าปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะฮะจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยทำยอดขายรวมๆกันนะครับอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นหกพัน คันนะครับ แต่ตอนนี้ปีนี้นะครับไตรมาสแรกอยู่ที่ สี่หมื่น เศษๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเพื่อนสมาชิกรอดูแล้วกันนะครับในช่วงไตรมาสสองและไตรมาสสามนะครับยอดขายกระบะพุ่งกระฉูดแน่นอนนะฮะเพราะในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยยอดจองนะฮะถล่มทลายเลยนะครับแล้วก็บสยเนี่ยเขามีมาตรการช่วยเหลือกลุ่มรถกระบะมาแล้วนะครับคาดว่าตัวยอดขายเนี่ยในไตรมาสถัดไปจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทีนี้พามาดูแล้วกันนะฮะว่าใครอยู่ที่อันดับเท่าไหร่กันบ้างวันนี้จะพาไปดูเยอะสักนิดหนึ่งนะครับถึงสิบอันดับเลยพามาเริ่มต้นดูที่อันดับสิบนะฮะอันดับสิบก็คือ Great Wall Motor Poer Saha ทำยอดขายไตรมาสแรกอยู่ที่สามคันอันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับเก้าก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ Mazda บี ที ห้าสิบ นะฮะทำยอดขายไตรมาสแรกอยู่ที่ยี่สิบเก้าคันติดลบลงไปมากถึง แปดสิบจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องบอกว่า บี ที ห้าสิบ ในช่วงนะฮะในช่วงสามเดือนแรกปีหกแปดเนี่ยเขาเป็นช่วงปรับหน้าค่าตาใหม่นะครับตอนนี้เขามีตัวใหม่ล่าสุดออกมาแล้วนะครับ บี ที ห้าสิบ คาดว่ายอดขายน่าจะพุ่งกระฉูดในช่วงไตรมาสถัดไปอย่างแน่นอนนะครับเอาใจช่วยนะฮะสำหรับแฟนๆของ บี ที ห้าสิบ นะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาเลยนะฮะอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับแปดอันดับแปดก็คือ ริดดารา อาร์ ดี หก ทำยอดขายไตรมาสแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองคันนะครับนี่ถือว่าเป็นปีแรกเลยนะครับของริดดาราในตลาดประเทศไทยเราแบบเต็มๆเลยนะฮะเป็นกระบะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการกระบะบ้านเราเลยนะครับอาทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะฮะอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับเจ็ดแล้วนะครับอันดับเจ็ดก็คือ Nissan Navara Nissan Navara นะฮะทำยอดขายที่สี่ร้อยสี่สิบคันติดลบลงไปอยู่ที่ สี่สิบจุด เก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาเลยนะครับ อยู่ที่อันดับ หก แล้วนะครับ ก็คือ เอ็ม จี Xpander เอ็ม จี Xpander นะฮะทำยอดขายเหลือเชื่อมากนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า คัน บวกเพิ่มขึ้นไปนะฮะ มากถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห บวกเพิ่มโหดมากนะครับสำหรับหน้าของ เอ็ม จี Xpander นะครับ ถ้านับเป็นจำนวนยอดขายเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าคันนะครับ อาจจะมองว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้ามองดูเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ บวกเพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โหดสุดๆเลยนะครับสำหรับ Xpander ปีนี้ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ ห้า นะครับ ก็คือ Toyota Hilux Champ Toyota Hilux Champ นะฮะทำยอดขายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คัน ในไตรมาสแรกปี หกแปด นี้นะครับ ติดลบลงไป สี่สิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Toyota Hilux Champ นะฮะถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆที่สุดในตอนนี้รุ่นหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็คุณภาพในการใช้งานเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Toyota Hilux Revo เลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สี่ แล้วนะครับ ก็คือ Ford Ranger Ford Ranger ทำยอดขายที่ สามพันเก้าสิบแปด คันนะฮะในไตรมาสแรกปี หกแปด ติดลบลงไปเล็กน้อยนะครับ ลบลงไป สิบเจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องบอกว่าทางด้านของ Ford Ranger เนี่ยเป็นกระบะที่น่าสนใจแบบมากๆอยู่นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความแกร่งนะฮะ ต้องบอกว่าอยู่อันดับต้นๆของกระบะประเทศไทยเราเลยนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะฮะ โอ้โห โปรโมชั่นเนี่ยถือว่าน่าสนใจ ถ้าใครอยากได้รถราคาไม่แพงมากนะครับ โปรโมชั่นเยอะๆ Ford Ranger นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับทีนี้มาดูที่อันดับสามนะฮะ อันดับสามต้องบอกว่าเหลือเชื่อนะฮะ พุ่งกระฉูดขึ้นมายังไงไม่รู้นะครับ อันดับสามก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton นะฮะทำยอดขายเหลือเชื่อเลยนะฮะ มากถึง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมามากถึง หกสิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกปี หกแปด นี้นะครับอ่า Mitsubishi Triton นะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห เป็นรถที่ปกตินะ เดิมทีก่อนหน้านี้นะฮะ อยู่ที่อันดับสี่มาอย่างยาวนานเลยนะครับ แต่ตอนนี้พังงาดขึ้นมาเลยนะฮะ ขึ้นมาอยู่ถึงอันดับสาม และยอดขายบวกเพิ่มแบบ โอ้โห เกินหน้าเกินตาคนอื่นเขาไปเยอะมากนะฮะ คนอื่นเขาติดลบหมดนะฮะ แต่ Triton แกบวกขึ้นมามากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ทีนี้มาดูที่อันดับสองกันเลยนะครับ อันดับสองก็คือ Isuzu D-Max Isuzu D-Max นะครับ อยู่ที่อันดับสองและยอดขายไตรมาสแรกที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ คัน ติดลบลงไป ยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า สำหรับทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะว่าทางด้านของ Isuzu D-Max เนี่ย เดิมทีนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับ Isuzu D-Max ยอดขายเนี่ยต้องระดับแสนคันเกือบทุกปีว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ณปัจจุบันนะฮะ โอ้โห พักหลังๆสองปีมาแล้วครับ ยอดขายไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ เหตุผลที่ไม่ดีเพราะว่าสถาบันการเงินนะฮะ ค่อนข้างจะรัดกุมกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มรถกระบะนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดิมทีนะ ทางด้านของรถกระบะจะปล่อยกันง่ายนะครับ เพราะทำมาหากินง่าย ก็เลยปล่อยรถกระบะกันง่ายนะครับแต่ณปัจจุบันรอดูแล้วกันนะฮะเพราะบสยเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับเข้ามาค้ำประกันให้กลุ่มรถกระบะซื้อง่ายขายคล่องมากขึ้นคาดว่าจะทำยอดขายได้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนในไตรมาสถัดๆไปนะครับอันนี้เรามาดูที่อันดับหนึ่งเลยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยยังคงเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็คือ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo นะฮะทำยอดขายเหลือจะเชื่อเลยฮะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คันติดลบลงไปเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับยอดขายยังถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับติดลบน้อยมากนะฮะโอ้โหต้องบอกว่านะฮะแต่ละยี่ห้อเนี่ยติดลบลงไปเยอะแต่ละรีโวก็ยังคงขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าโอ้โหผิดฟอร์มไปเยอะนะฮะทั้งรีโวทั้ง Dmax เพราะเดิมทีทั้งรีโวและ Dmax นะครับยอดขายแสนคันทุกเดือนนะครับภาคหลังๆนะฮะสถาบันการเงินไม่ค่อยจะปล่อยกู้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้ทางด้านของตัวยอดขายทั้ง Dmax และ Revo นะครับปรับลดลงอย่างที่เห็นนี้แหละครับแต่รอดูนะฮะไตรมาสถัดไปน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะครับแล้วก็ภาพรวมของกลุ่มรถกระบะสามเดือนแรกนะครับปีหกแปดซึ่งถือว่ายอดขายเนี่ยค่อนข้างจะยังดูดีอยู่นะครับและคิดว่านะฮะในไตรมาสถัดๆไปเนี่ยยอดขายจะดูดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะฮะถามว่าเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่ายอดจองในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ค่อนข้างจะดีนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นยอดขายได้เยอะนะฮะแล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยมีบสยมาช่วยค้ำประกันให้นะครับคนก็จะซื้อง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอดูในไตรมาสถัดไปน่าจะดีขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ